สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ ว่างๆแล้วนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำดอกคาบกันนะ หลังจากที่ผมไปทำงานแล้วก็บอททิ้งไว้ เป็นอาทิตย์เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำดอกคาบกัน อันดับแรกนะครับ เรามาที่เมืองพอนเทล่านะครับผม นะ เสร็จแล้ว เรามาซื้อใบค่า ใบคราฟกันเลยนะครับ มาซื้อที่ตัวนี้นะ ด้านขวาของพอนนะครับ
啊，想要新头饰吗？
นี่นะครับ ใช้132 point นะ วัสดุในการคราฟนะครับ ก็จะมี ใบคราฟ1ใบ อันเนี้ยคือเจโลปี้นะครับ เจโลปี้ใช้312อัน ส่วนอันนี้นะ15อันเนี่ยคือกระเป๋าเขียว
头饰的图纸可是必要的哦。
อันนี้นะครับ นี่อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูวิธีการหากันนะครับ ไปเลย ใบคราฟนี้ผมไม่ซื้อนะ เพราะผมซื้อไว้แล้วใบหนึ่งนะครับ ไป เราจะเดินไปทางซ้ายของพอนเทล่านะครับ แล้วก็ขึ้นข้างบน นะ เราจะมาล่าตัวนี้กันนะครับ พอมาถึงแมปซ้ายบนพอนเทล่า ให้เรามาซื้อของนะครับ คือเจ้าสีม่วงเนี่ยครับ อันละ 1,000 บาทนะ ก็ถ้าใครจะหาเยอะๆก็ซื้อเผื่อไว้เลยก็ได้นะครับ เราซื้อมาแล้วนะ 5 อัน ผมมีอยู่อันหนึ่งแล้ว เพื่อนๆลองสังเกตใน minimap นะครับ ว่า มันจะไม่มีอะไรแปลกๆขึ้นมานะ ตาม map นะครับ ทีนี้เรามาใช้อันนี้กัน กดใช้ไปเลยนะครับผม ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีไอ้สีเขียวๆเนี่ยครับ สัญลักษณ์สีเขียวๆขึ้นเพิ่มขึ้นมานะ อย่างหน้านี้อันแรกเลยนะ โชคดีมากเลยอยู่ตรงนี้ เราก็เดินมาหานะครับ อ๋อ ผมลืมเปิด มันจะเป็นอย่างนี้ตัวอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆคลิกให้โดนที่ตัวนะครับ นี่นะ มันจะขึ้นอย่างนี้ เนี่ยให้เราฆ่าพวกนี้ให้หมดเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ถ้าเราฆ่าไม่หมดนะครับ เราจะคุยต่อไม่ได้นะ คือมันจะ เขียนออกในประมาณแบบ ให้ฆ่า monster พวกนี้ให้หมดนะครับ พอฆ่าเสร็จแล้วก็คุยเหมือนเดิม นะ มันโผล่ขึ้นมาแล้ว มันจะวิ่งหนีเรานะครับ เราก็ต้องไปตีมัน นี่ครับ ตีเรื่อยๆ แล้วเราจะได้ของมานะครับ ก็เป็นกระเป๋าเขียวนะ แต่ที่ผมทำให้ดูเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ของนะครับ เพราะว่า ผมบอดไว้เกินเวลาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งหาลองดู เผื่อจะได้สักอัน ถ้าเราไม่มั่นใจนะ เราตีให้หมดทุกตัวเลยนะพวกเนี้ย คนที่เลเวลไม่สูงนะครับ เวลามาล่าเนี่ยให้ระวังด้วยนะ บางครั้งไอ้ตัวพวกเนี้ย เลเวลจะสูง กว่าปกตินะ ผมสังเกตหลายรอบแล้ว บางครั้งนี่ผมมาแบบเดี่ยวๆได้เลย บางครั้งนี่ผมมาปุ๊บนี่แบบ พอมันเรียกไอ้พวกนี้ออกมาเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมตายแล้ว เอาขึ้นมาแล้วตีเลย ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราก็ ใช้ให้เวลามันหมดเลยนะ จะได้คุ้มกับที่ซื้อมา ได้มาแล้วนะครับ แต่รู้สึก มันจะ drop จาก บอสโปลิงเมื่อกี้นะ ไม่ใช่ drop จากไอตัวนั้น ไอตัวดำๆเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าไอตัวนี้แหละที่ drop กระเป๋าเขียวนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆมาหากันไปทำดอกคาบนะครับ จริงๆมันทำได้ หลายอันนะ รู้สึกมันทำได้หลายอย่าง แล้วก็ ถ้า เพื่อนๆคนไหน ที่ ล่าไม่ได้หรือไม่อยากล่าแต่พอมีเงินนะครับ เดี๋ยวไปผ่อนก่อน นะครับ คนที่ล่าไม่ได้จริงๆนะครับ นี่เลยระบบประมูลนะ ฝากขายของดีกว่า ไม่ใช่ประมูล นี่นะครับ เลือกอันนี้ นี่ อันนี้นะครับ อันละ 5,000 ถ้าเราซื้อ 15 อัน 75,000 นะครับ 75,000 นะครับ
公平和公开。
พอเราได้ของครบแล้วนะ เพื่อนๆหาของครบแล้วนะ นี่นะครับ อันนี้นะ เจลปี้ แล้วก็กระเป๋าเขียวอันนี้นะครับ กดที่ใบครับ ใช้เงินอีก 10,000 นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปที่ NPC ตัวนี้นะ เพื่อที่จะคราฟดอกคาบนะครับ
嘿，可爱就是正义哟。
กดอันแรกเลยนะครับผม มา ได้แล้วนะครับ ดอกคาบ1อันนะครับ
今天有换新头饰吗？
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำดอกคาบในคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามที่ YouTube แล้วก็ แฟนเพจด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ